เจอกันอีกแล้วครับสำหรับรีโวครับคันนี้เป็น Prerunner ยกสูงฮะรถเดิมสนิทเลย บางคนบอกว่าพี่ท่อเดิมใส่กล่องได้ไหมล้อเดิมใส่กล่องได้ไหมดูกันครับพี่เวทครับลงมาจากบ้านฉางระยองครับปกติตามมานานเห็นแต่คลิปนะ <laughs> มีแต่วัยรุ่นทำบอกว่าพี่เวทบอกว่ารถเดิมๆมันใส่กล่องได้ไหมได้ครับพี่มาเลยพี่เวทจัดชุดใหญ่ครับ EcuShop แบบปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะย้ำนะฮะไม่ต้องตัดต่อสายไฟชุดนี้หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทนะครับก็ประกันกล่องอยู่ 5 ปีสำหรับ EcuShop AI อัจฉริยะฮะใบที่เท่าไหร่แล้วช่างแบงค์น่าจะเป็นพันใบแล้วผมจำไม่ได้นะฮะไม่ค่อยได้กดมือตัวนี้มีรีโมทให้ด้วยนะปิดเปิดกล่องได้นะครับนี่ปิดเปิดกล่องได้อิสระพร้อมกับจูนผ่านมือถือได้ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เวท
สวัสดีครับ
ดูคลิปแบงค์ช่างแบงค์มาเยอะไหม
ดูทุกคลิปเลยครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
อ่ะรถล้อเดิมๆท่อเดิมๆก็แรงได้เนาะ
ครับโอ้เอียดอาร์ต
พี่เวทบอกว่าไม่เอาควัน เอาควันน้อยๆ
ครับ
เอาแค่นั้นนะ
ครับ
อ่ะจูนโหมด2ของผมดูหน่อยนี่นะฮะอันนี้เป็น Android นะครับจูนผ่านมือถือได้ด้วยนะครับพี่บอกมันก็จูนง่ายดีเหมือนกันเว้ย นี่ฮะส่งค่าจูนไปเรียบร้อยแล้วอัน20เท่าไหร่พี่
ครับ 25ครับ
25% นะครับรถเดิมสนิทเลยนะครับเน้นประหยัดน้ำมันด้วยมีโหมด AI ด้วยพี่เวทบอกว่าโหมด AI วิ่งดีนะครับโหมด AI ก็ยังวิ่งดีอยู่เลยนะครับมาดูโหมด2กันสำหรับรถท่อเดิมๆช่างแบงค์จูนเบิ้ลตัดแถมให้ด้วยนะครับอ่ะพี่เวทเบิ้ล นั่นเป็นไงนะครับท่อเดิมๆนะ ท่อเดิมๆ Prerunner นะครับผมทำไปหลายคันแล้วนะครับก็สามารถจูนเบิ้ลตัดได้นะครับพี่เวทเบิ้ล โอเคนะครับ Prerunner หล่อๆเลยนะครับตัวยกสูงฮะ4ประตูครับรถ2ปีแล้วนะครับหายอืดเลยหายอืดเลยแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะใช้โหมด AI ก็ขับสนุกเลยขอบคุณพี่เวทฮะมาจากบ้านฉางระยองขอบคุณ ลูกชายด้วยนั่งเป็นเพื่อนกันมานะครับไว้เจอกันใหม่ครับช่างแบงค์34ครับ